อันนี้ก็จะเป็นการ setting Wi-Fi นะคะ เราจะเข้าไปที่ฟังก์ชันของ System ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลือกหา Wi-Fi ค่ะ เมื่อเราพบแล้วก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะว่า Wi-Fi ของเรานะคะทำการเปิดเรียบร้อยแล้ว เราจะกดไปที่ Wi-Fi Selection ค่ะ เพื่อทำการหา Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อ เมื่อเราพบแล้วเรากดไปที่ Wi-Fi ดังกล่าวค่ะ เพื่อใส่รหัสยืนยันการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นใส่รหัสที่ถูกต้องให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกดไปที่มุมขวาล่างนะคะ เพื่อทำการเชื่อมต่อค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่ารหัสที่เรากรอกไปนะคะ ถูกต้อง มันก็จะขึ้นว่าWi-Fi สามารถเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นกลับสู่หน้าจอหลักได้เลยค่ะ